พี่น้องช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยวมื้อนี้ก็พามาเบิ่งแปลงมันสำปะหลังเด้อค่ะเด้องามๆเนาะค่ะเนาะ สวยๆเกษตรกรแถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ แม่แบบมาผ่านมาก็เลย พาพี่พาน้องมาถ่ายทำเนาะค่ะเนาะผู้สวยค่ะ สวยงามเลย เกษตรออฟเอ้ย ข่อยบ่ได้แย่งอาชีพเจ้าเด้อ <laughs> ช่องเกษตรออฟเด้อค่ะ ทำเกษตรง่ายๆสไตล์วีระจักรค่ะพอดีเราเฮ็ดเกี่ยวกับ ทำคลิปเกี่ยวกับมันสำปะหลังแล้วก็การเกษตรเนาะค่ะเนาะก็เลยแซวเล่าเล่นๆ <laughs> เป็นเพื่อนกันค่ะเป็น ไทบ้านเดียวกันนี่ล่ะ รู้จักกันมาหลายปีแล้วค่ะแต่ว่าก็จริงๆก็เป็นเครือญาติกันแหละค่ะทางแม่เนาะ เกษตรออฟเจ้าว่ามันเป็นนั่น ใบหยิกใบด่างบ่เดี๋ยวข้อยสิให้เจ้าเบิ่ง ชมเพิ่นๆไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศหลังฝนตกมันก็จะงามๆสิล่ะ มันมีลำใหญ่ๆหนึ่งอยู่เด้เกษตรออฟเดี๋ยว บ่รู้มันใบหยิกใบด่างบ่นี่สีเหลืองๆนี่ เจ้าเบิ่งดู นี่ค่ะ นี่แหม แม่นพันธุ์อิหยังค่ะเบิ่งตามันงามๆเกษตรออฟเจ้าเบิ่งดู นี่ พองน้ำหงเด้เนี่ยเกษตรออฟเอ้ยเจ้าเบิ่งดู ว่าแม่นพันธุ์นั่นพวงเพชรเจ้านั่นบ่ค่ะอิหยังแม่ก็บ่รู้จักเพราะว่าแม่โจ้บ่ได้มีความรู้เกี่ยวกับ <laughs> มันสำปะหลังเนาะแต่ว่าก็อยากถ่ายทำบ้านสวนเขาเจ้ามันงามค่ะก็เลยขอเขาเจ้ามาถ่ายเนาะงามๆค่ะ ก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ทำอาหาร แล้วก็เป็นคลิปสวนครัวแม่โจ้เป็น คลิปทั่วไปพาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เนาะค่ะแม่โจ้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ย่านพี่ย่านน้องเบื่อค่ะ อย่าเผาเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ก็หาสิ่งดีๆคลิปดีๆมาลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ครีเอเตอร์มือใหม่ YouTube มือใหม่เด้อค่ะพี่น้อง น้ำหงเด้อเกษตรออฟเจ้าเห็นมั้ <laughs> อยู่ในคู่มัน <laughs> เนี่ยมันเหลืองๆเป็นด่างๆแหม ข้อยสิให้เบิ่งเด้อ บ่รู้ว่าพันธุ์ระยองเพิ่นหรือเปล่าข้อยก็บ่แน่ใจ นี่ นี่ นี่ตามันงามอยู่เด้แต่ว่าพูดถึง น้ำหงเต็มอยู่พุ่น นี่ นี่น้ำหงเต็มเลย รู้สึกมันเป็นใบหยิกใบด่างมันบ่เกษตรออฟที่เจ้า ลงคลิปน่ะ มันหลายพร้อมเด้ค่ะอันเนี่ย มันบ่งามเท่าของเจ้าเด้เกษตรออฟข่อยว่า <laughs> นี่แหมพูดถึงว่า มีสองฝั่งทางเด้อค่ะมัน ฝั่งนี้เนาะ ทางซ้ายค่ะก็ไร่ใหญ่อยู่เด้ค่ะพู้นยาวไปพู้น เนาะ ใบเขาเจ้าก็เยอะอยู่ <coughs> พู้นน่ะค่ะโอ้ยาวไปพู้นสวน มันกำลังท่วมหัวแหมเกษตรออฟเบิ่งดู แต่ว่าอั่นความ สวยงามสู้ของเจ้าบ่ได้ดอกมันทรงเป็นใบหยิกใบด่างข้อยว่า เบิ่งเด้อพี่น้อง เนาะพูดถึงแต่ว่าฝั่งนี้ก็จะงามกว่าเดะแม่ว่าเดี๋ยวแม่จะพาไปเบิ่งฝั่งนี้เด้อ นี่ค่ะมันเป็นเขียวๆอยู่แหมพูดถึงเนาะ มันบ่มีใบหยิกใบด่าง เนาะ เขียวกว่าฝั่งพู้นอยู่เดะเนาะพูดถึง นี่ค่ะถ้าเป็นคนก็สิน่าจะเป็น อยู่ประถมแล้วล่ะข้อยคิดว่า ปลูกได้สูงแล้วเนาะ นี่ค่ะ งามค่ะ งามอยู่เดะมันเพิ่น งามอยู่เดะเนาะ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆเด้อฝั่งขวาเนาะค่ะเนาะ แม่ก็อยากถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันสวย พู้นน่ะป่าเพิ่นเขาเจ้างาม เพราะว่าแม่ก็อยากให้พี่น้องได้เปิดหูเปิดตาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งป่ามันเบิ่งต้นไม้ต้นหลายไปเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้จะโตกว่าฝั่งซ้ายมืออีกเดะเกษตรออฟ มันระยองเพิ่นหรือมันพวงเพชรรึอีเหลียงน้อยรึหยังก็บ่รู้ล่ะข้อยก็บ่รู้ <laughs> แต่ว่าก็ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก็เพราะว่าเกษตรออฟเลาก็ มาให้กำลังใจแม่โจ้ซุคลิปเนาะค่ะเนาะแม่ก็เลย แซวเลาเล่นนิดนึง <laughs> พู้นน่ะเกษตรออฟเอ้ยพู้นน่ะ ยาวไปพู้นเด้ค่ะบ่รู้ว่าจักไร่เนาะ บ่ได้สอบถามเพิ่นนี่บวกนี่เบิ่ง ฝนเพิ่งตกค่ะน้ำเต็มบวกเลย <laughs> พู้นยาวไปพู้นครับพู้น มองเห็นเลย ฝั่งพู้นก็ ยาวเด้อค่ะต้นนี้ก็ทรงสิใหญ่กว่าหมู่นี่ เป็นหยิกด่างเดะข้อยว่าใบหยิกใบด่างน้ำหง ชมเพลินๆเด้อพี่น้องเด้อ พู้นงามเนาะแต่ว่าทรงสิเป็นใบหยิกใบด่างฝั่งนี้ ฝั่งขวามือเรานี่เนาะฝั่งซ้ายอันว่างหั้นสูงๆ บ่มีนะบ่เป็น นั่นค่ะชมเพลินๆพู้นแม่จะแพนให้เบิ่ง พู้นน่ะ เนาะ สะออนมันเขาเจ้าอันนี้ต้นนี้สูงสูง เพลินเลยพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะในสวนมันสวนปาล์ม แม่ก็ว่าดินมันบ่ค่อยดีสู้บ้านเราดอก เกษตรเจ้าเบิ่งอันนี้งามงามมันตามันเพิ่น ต้นนี้สูง สูงกว่าหมู่เลยล่ะไปนี่ ไปจบคลิปทางพู้นล่ะเนาะเราเนาะมันจั่งค่อยสวยค่ะ เอาให้งาม ท่วมหัวเด้อค่ะนี่พู้นพู้นสูง ท่วมหัวแม่โจ้ละ เด้อค่ะงาม งามหลาย พู้นซูมไปไกลๆพู้นพี่น้องเห็นแต่ป่ายูคา งามเนาะค่ะเนาะสะออน ต้นนี้งามอยู่นี่ ต้นมันงามกะดอก งามงามค่ะสะออนมันเขาเจ้าเนาะ บ่แม่นของเราดอก <laughs> แม่ก็ นำสิ่งดีๆมาให้เบิ่งเด้อค่ะต้นมันสำปะหลังเนาะค่ะเนาะ ชีวิตบ้านๆของเกษตรกรชลบุรีเด้อค่ะพามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องแม่ก็สิจบคลิปมันสำปะหลังไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพามาเปิดหูเปิดตาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจะได้เปิดหูเปิดตาบ่เบื่อกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่ยังเบิ่งยังแยงกัน ยังเป็นกำลังใจให้แม่โจ้ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกการติดตามการ Subscribe แม่อ่านแม่ตอบทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ ครอบครัวมีความสุขกันทุกคนเนาะค่ะเนาะทำมาค้าขายเฮงๆรวยๆเดินทางไปตลอดปลอดภัยโชคหมานกันซุคนเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง แม่ก็จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย